สวัสดีค่ะ Kapiew101 Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้เย็นวันเย็นวันเสาร์นะคะแม่บ้านมาทำงาน ฝนตกนะคะ เป็นหมอกเป็นฟ้าล่ะมาฮอดแล้วมันจะตกแฮงว่าสิให้มันถ่าเซาจักหน่อย มันก็คือสิบ่เซาง่ายๆหรอกแม่บ้านก็สิได้เดินไปก็ก็สิฮอดก็สิเปียกจักหน่อยล่ะขาก็ได้ก็เอ้าบ่เป็นหยังนะคะก็ชุ่มฉ่ำรู้สึกว่าอาทิตย์ตั้งแต่วันจันทร์มาพู้นล่ะฝนตกบ่เซาจักเทื่อจนฮอดเสาร์อาทิตย์นี่ตกบ่นี่จักเทื่อตกเที่ยวตกเที่ยวเซาตกอยู่บ่พอส่ำนั้น สถานการณ์โควิดอยู่อังกฤษนะคะ ช่วงนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาเตือนมานี่แล้วนะแล้วนะคะ เพราะว่าโควิดจากอ่าอินเดียก็เริ่มมาระบาดอยู่ทางอังกฤษแล้ว เพราะว่าทางภาคกลางนะคะสิมีคนเอเชียหลายคือพวกแขก อินเดียแขกปากีแขกหลายๆเขาสิรวมตัวกันอยู่คือจั่งแถวอันเบอร์มิงแฮมแมนเชสเตอร์ไปจั่งซี้นะเขาสิอยู่อยู่เลาะอันเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันอยู่หั้นคือสิว่ามีช่วงรอมฎอนนะเขาอาจจะสิมีบางคนออกไปนอกประเทศกลับเข้ามาจั่งซี้นะได้ยินเสียงฝนตกบ่คะ <laughs> ตกแรงคัก ร่มก็ไม่มี มีอยู่ข้างหลังแต่ว่าก็บ่อยากเอาไปแหมเออมาตกแรงแท้ล่ะก็ก็เขาก็พยายามอยากให้ฉีดเพราะว่าช่วงนี้คนแก่คนหยังก็ฉีดไปหลายแล้วนะคะ คนอายุที่อายุน้อยกว่าเอ่อประมาณยี่สิบลงมาก็เริ่มติดโควิดจั่งซี้นะ เขาก็เริ่มอยากพยายามให้เด็กน้อยไปฉีดยานำแล้วก็คนอายุสามสิบลงมาจั่งซี้ไปฉีดยาจั่งซี้นะ เขาก็เริ่มรณรงค์ให้ไปฉีดยาหลาย แม่บ้านก็ฉีดครบสองเข็มแล้วนะคะ จากระยะเวลาที่เขาเอ่อให้ห่างกันคือว่าฉีดเข็มแรกกับเข็มที่สองตอนแรกเขาให้ห่างกันสิบสองอาทิตย์เดี๋ยวนี้เขาสิให้ห่างกันแค่แปดอาทิตย์นะคะหกอาทิตย์จั่งซี้นะ เขาสิเริ่มให้มันเขาพยายามอยากให้คนไปฉีดวัคซีนได้หลายเร็วที่สุด ป้องกันเพราะว่าวันที่สิบเจ็ดมื้อพรุ่งนี้มื้ออื่นสิบหกวันที่สิบเจ็ดเขาก็จะคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะ อะไรก็สิเปิดเปิดตามเป็นปกติจั่งซี้นะ แต่ว่าก็ finger cross เนาะก็ขออยากให้มันเกิดขึ้นอีกเป็นรอบสามรอบสี่เท่าส่ำนี้ก็เมื่อยพอแห้งแล้วนะคะ เศรษฐกิจเอาจั่งใดก็ค่อยพ้อกันพรุ่งนี้เช้านะคะ ฝนเริ่มเซาแน่แล้วแม่บ้านสิไปแล้วนะคะ เสียงมันเซาแล้วค่อยพ้อกันมื้ออื่นนะคะ สวัสดีค่ะ